สวัสดีครับ สวัสดีจุ๊บๆ คนดูที่น่ารักของผมทุกท่าน สวัสดีวัยรุ่นไทยแลนด์ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เรามาแกะกล่องกันอีกแล้ว คลิปแกะกล่องวันนี้ครับ เราอยู่กับ smartphone ที่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ทุกคน วันนี้เราอยู่กับ Sony Xperia วัน Mark โฟร์ นั่นเองครับ smartphone เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sony สเปครอบนี้ดีมากๆ ส่วนราคา ห้าหมื่น ทอนพันหนึ่งทุกคน ค่ายนี้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรักด้วยณจุดๆนี้ ห้าหมื่น ทอน หนึ่งพัน ราคาโหดมากๆเลยทีเดียว วันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมา unbox ให้ชมกันแล้วกัน ราคาไม่ใช่ประเด็นครับ เพราะว่าในรุ่นนี้สเปคที่ให้มาเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอ หน้าจอได้หน้าจอ โฟร์ เค กล้องดีขึ้น เป็นรุ่นแรกที่มีเลนส์ telephoto ของ Sony ด้วย ได้แบต ห้าพัน พร้อมชาร์จไว สามสิบ วัตต์ และที่สำคัญได้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ด้วย สเปคที่ให้มาจัมโบ้โจะทึมๆจริงๆ เดี๋ยวนี้จะมาแกะกล่อง unbox ให้ชมกันแล้วกัน เอาละเรามาเริ่มแกะกล่องของเจ้ารุ่นนี้กันดีกว่าครับ แพ็กเกจกล่องในรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่รักโลกมากๆ แต่ว่าไม่รักเงินในกระเป๋าเรานะทุกคน ทุกคนดูแพ็กเกจกล่องที่ให้มาในรุ่นนี้ครับ บางเฉียบเลย ด้านในไม่มีอุปกรณ์อะไรแถมมาให้ด้วยนะ อินดี้จริงๆค่ายนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องรักด้วยนะฮะ แพ็กเกจกล่องมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ มาพร้อมกับกล่องที่บางเฉียบ ดีไซน์เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ด้านหน้ามีคำว่า Xperia วัน Mark โฟร์ นั่นเอง ฟอนต์สวยมากๆ แล้วก็มีความพรีเมียมตามแบบสไตล์ของ Sony นะฮะ ตัวกล่องดีไซน์ด้านบนดูอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ เวลามันสะท้อนแสงเนี่ยเขามีการเล่น texture ด้วยนะครับ เวลาสะท้อนแสงมันจะมีการเล่นเฉดสีคล้ายๆกับสีลุ้งๆนะครับทุกคนสวยมากๆ ด้านบนมีเขียนคำว่า Xperia วัน Mark โฟร์ บริเวณตรงนี้นะครับ เครื่องศูนย์ดูง่ายตรงนี้จะมีโลโก้กสทช หรือว่ามีโลโก้พญาครุฑสลักเอาไว้เห็นไหมตัวเครื่องบางมาก แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีบอกรายละเอียดสเปคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังสามเลนได้กล้องหลักความละเอียด สิบสอง ล้าน เลนส์ tele สิบสอง ล้าน แล้วก็มุมกว้าง สิบสอง ล้าน กล้องหน้าให้มา สิบสอง ล้าน หน้าจอให้มา โฟร์ เค แบบ OLED เอช ดี อาร์ แบต ห้าพัน ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แล้วก็ตัวเครื่องยังคงกันน้ำอยู่ได้ระดับ ไอ พี หกห้า กันน้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะ ด้านในพอเราเปิดออกมาปั๊บครับ สิ่งที่เราจะเห็นเลยเครื่องที่เป็นศูนย์ไทยเนี่ยเราก็จะเห็นใบ คู่มือที่เป็นภาษาไทยเขาก็จะบอกพวกการการันตีการรับประกันนู่นนี่นั่นสิทธิประโยชน์ของทาง Sony ใครที่เป็นสาวก Sony ก็คิดว่าคงจะเคยเห็นกันด้านหลังเขาจะมีโฆษณานิดหน่อยนะก็จะมีพวกกล้องมีพวกหูฟังมีเลนส์กล้องอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีพวก Facebook ไลน์ ช่องทางการติดต่อต่างๆตามแบบสไตล์ของค่ายนี้ของเขานั่นแหละอันนี้คือความคิดที่เจ๋งมากนะเป็นการโฆษณาแบบทางอ้อมเปิดออกมาอีกเราก็จะเห็นเงื่อนไขการรับประกันนะครับเป็นแผ่นกระดาษขาวๆแบบนี้เล็กๆนะทุกคนด้านในเขาก็จะมีบอกการรับประกันต่างๆตอนที่ทุกคนซื้อนะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างถ้าให้ผมพูดเนี่ยคลิปชั่วโมงหนึ่งก็ไม่จบเพราะว่าเงื่อนไขการรับประกันของเขาเนี่ยเขียนมาเยอะมากๆนะครับถัดมาก็จะมีตัวเครื่องนะครับจริงๆจะห่อมาดีกว่านี้นะแต่ว่าเครื่องที่เขาส่งมาคือเครื่องที่เป็นเครื่องรีวิวสำหรับสื่อด้านในก็จะมีตัวเครื่องนี่หน้าตาประมาณนี้เลยสวยสดงดงามเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันทีหลังมีอุปกรณ์มีสมุดคู่มือมาให้มีการบอกว่าใส่ทรงใส่ซิมยังไงมีสมุดคู่มือเล็กๆให้เราได้อ่านกันเป็นสีขาวๆแบบนี้นะดูดีเลยทีเดียวแล้วก็อย่างที่บอกไปครับด้านในไม่มีอุปกรณ์อะไรมาให้เลยครับทุกคนสายชงสายชาร์จหูฟงหูฟังอะแดปเตอร์ไม่มีมาให้อารมณ์เสียสุดๆมือถือ ห้าหมื่น ทอนพันหนึ่ง ไม่มีอะไรมาให้เลยมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ค่ายนี้ต้องรักจริงๆนะสำหรับอารยธรรม Sony เนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณจะได้สำหรับ Sony Xperia วัน Mark โฟร์ ผมไม่รู้นะว่าตอนที่คนซื้อเขาจะมีแถมอะไรแยกหรือเปล่าแต่ภายในกล่องจะมีประมาณนี้นะจ๊ะเรามาดูหน้าตาดีไซน์ตัวเครื่องของรุ่นนี้กันต่อดีกว่าครับทุกคนครับนี่คือหน้าตาของ Sony Xperia วัน Mark โฟร์ สวยสดงดงามแล้วก็ยังคงมาพร้อมกับดีไซน์ตามแบบอารยธรรม Sony รูปทรงยังคงเป็นรูปทรงทรงเหลี่ยมๆซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วกับ smartphone สมัยนี้ตัวเครื่องถามว่าสวยไหมสวยครับทุกคนครับด้านหลังมาพร้อมกับกระจกแบบด้านๆนะครับตัวเครื่องเป็นสีดำหล่อเท่เลท่อมากๆนะฮะสวยมากๆด้านหลังผมลองจับจับดูถ้ามือมันๆแล้วมาจับเนี่ยเกิดรอยสกปรกเหมือนกันนะครับอาจจะต้องเช็ดบ่อยๆสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่เคสพอร์ตการใช้งานต่างๆที่ให้มาด้านล่างก็มีพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C มาให้เราก็จะมีพวกตำแหน่งของสล็อตใส่ซิมมีไมโครโฟนนะฮะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ด้านบนในรุ่นนี้ยังคงมีรูฟัง สามจุดห้า มาให้อยู่ดีมากๆเป็นอะไรที่ very good มากๆนะครับเพราะว่าจุดเด่นของ Sony คือเรื่องของเสียงเนาะการที่มีรูฟัง สามจุดห้า มาให้มันเป็นอะไรที่ amazing amazing มากๆกับสมาร์ทโฟนในยุคนี้ซึ่งสมาร์ทโฟนเรือธงหลายๆค่ายก็เริ่มตัดออกไปแล้วแต่ว่าค่ายนี้ยังคงให้มาอยู่ very good มากๆด้านขวามือก็จะมีปุ่ม power มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีตำแหน่งของปุ่มชัตเตอร์เวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ถ่ายภาพได้เลยหลักๆตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมครับงานประกอบการสัมผัส feeling การจับสมราคาเขานะสมราคา ห้าหมื่น ดูดีมากด้านหลังก็จะมีตำแหน่งของเลนส์กล้องมาให้ทั้งหมดสามเลนส์ได้กล้องความละเอียดสิบสองล้านเหมือนกันทั้งสามเลนส์แล้วก็ในรุ่นนี้มีเลนส์ telephoto มาให้ด้านหลังเวลาสะท้อนแสงก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้มีโลโก้ของ Sony สลักเอาไว้สวยงามมากๆครับทุกคนตัวเครื่อง feeling การจับดีม มากๆ ส่วนน้ำหนักรุ่นนี้ที่ให้มาตามสเปคเลยนะครับ มีน้ำหนักมาให้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม แล้วก็มีความหนาตัวเครื่องมาให้อยู่ที่ แปดจุดสอง มิลลิเมตรน้ำหนักให้มาอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ตัวเครื่องไม่ได้หนามากโอเคเลย นี่คือดีไซน์ตัวเครื่องของ Sony Xperia วัน Mark สี่ รุ่นนี้หล่อเท่เลท่อมากๆ วัสดุดีพรีเมียม งานประกอบดี very good มากๆ ต่อมาเรามาพูดถึงหน้าจอของรุ่นนี้กันต่อดีกว่า Sony Xperia วัน Mark สี่ รุ่นนี้ทางด้านของหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED สิบ บิต แล้วก็ขนาดหน้าจอที่มามาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว สีสันหน้าจอในรุ่นนี้ เท่าที่ผมลองจับจับดูเนี่ยหน้าจอสีสวยมากๆครับทุกคนครับ ความละเอียดจอจัดว่ายอดเยี่ยมเลยอะความคมชัดหน้าจอ โฟร์ เค ที่ให้มาเป็นอะไรที่ very good มากๆกับการใช้งาน refresh rate จอที่มาในรุ่นนี้มาพร้อมกับ refresh rate จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยครับ ในรุ่นนี้หน้าจอที่มาเป็นแบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ด้วยนะ เวลาที่เพื่อนๆเอาไปดูคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าเพื่อนๆเอาไปเล่นเกมเนี่ย เพื่อนๆจะได้หน้าจอที่มีสีสันที่ดูแบบจัดจ้าน มีความคมชัด แล้วก็สามารถแสดงผลรายละเอียดต่างๆ ได้ดูดีแน่นอน ขอบจอที่มารุ่นนี้ก็ให้มาแบบค่อนข้างบาง ไม่ได้ดูหนาเลยนะฮะ ขอบจอบางมากๆ สีจอโอเคเลย ส่วนการ touch ก็ touch ตอบสนองนิ้วได้ค่อนข้างดี เวลาที่ลองลองกด เวลาที่ลองลองปัดอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคเลย แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้เขาก็จะมีตำแหน่งกล้องมาให้ด้วย รุ่นนี้ได้กล้องหน้าความละเอียด สิบสอง ล้านเหมือนกัน เอาง่ายๆเลยก็คือได้กล้อง สิบสอง ล้าน สี่ ตัวอยู่ในรุ่นนี้เขายัดเข้ามา สิบสอง ล้าน สี่ ตัว ดีเหมือนกันนะ คนรีวิวจะได้จำง่ายๆนะฮะ อันนี้ค่อนข้างดี ซอฟต์แวร์ต่างๆที่มาในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android สิบสอง ก็ยังคงมีความเป็นเพียว Android แล้วก็มีแอปที่ไม่ได้เยอะแอปขยะไม่เยอะ แล้วก็มีความลื่นไหลใช้งานง่าย ด้านในพวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ให้มาก็จะมีซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันของทาง Sony ว่าจะเป็น Video Pro Cinematic Pro Photo Pro หรือว่าจะเป็นตัวโหมดเกมเขาก็มีมาให้ หรือว่าจะเป็น Music เขาก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกัน รุ่นนี้อย่างที่บอกไปได้ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ครับ เรามาลองผลทดสอบ AnTuTu กันดีกว่า ในรุ่นนี้ผลคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ ผลคะแนนที่ทำได้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน ก็ถือว่ามีคะแนนที่แรงมากๆ ส่วนคะแนน จี พี ยู ครับสำหรับใครที่เล่นเกมทำคะแนนได้อยู่ที่ สามแสนเก้าพันห้าร้อยหกสิบ คะแนน ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีคะแนนให้มาเยอะมากๆ แล้วก็เท่าที่ให้ทีมงานลองเอาไปเล่นเกม Genshin Impact ถ้าพูดถึง frame rate ความลื่นไหลลื่น แล้วก็ frame rate ดีมากๆ ตามแบบสไตล์ของ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แต่ถ้าร้อน frame rate ตกเหมือนกัน แล้วก็เครื่องร้อนง่ายมากๆ เท่าที่ลองลอง test ประมาณ สิบห้า นาที ตัวเครื่องก็ร้อนแล้ว ยังไงจะขึ้น insert ให้ดูก็แล้วกัน ไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูโหมดกล้องที่เขาให้มากันต่อดีกว่าสำหรับโหมดกล้องที่เขาให้มาในรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าซอฟต์แวร์กล้องที่เขาให้มาฉลาดขึ้น แล้วก็จุดเด่นของในรุ่นนี้เท่าที่ลองเอาไปใช้งานลองให้น้องทีมงานเอาไปถ่ายเนี่ยไฟล์ RAW ทำออกมาได้ดีมากๆ เอาไปแต่งสีเพิ่มง่าย มากๆยังไงจะขึ้น insert ให้ดูก็แล้วกันโหมดกล้องที่ให้มาในรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะเราสามารถที่จะปรับเป็นเลนส์มุมกว้างได้แล้วก็เพื่อนๆสามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า เท่าเลย ยู ไอ ที่ให้มาหน้าตาก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยเมื่อเทียบกับ smartphone Android ในรุ่นอื่นๆใช้สักพักอาจจะชินกันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการใช้งานมีการเปิดไฟแฟลชมีการเปิด Real Eye Reduction แล้วก็เมนูการใช้งานต่างๆเปิดขึ้นมาฟ้าบก็จะมีให้เราเปิดพวกสัดส่วนของภาพเราสามารถปรับเป็น สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า หนึ่งต่อหนึ่ง ได้มีการเปิดการซูมโหมดการซูมแบบดิจิตอลแล้วก็มีการเปิดการจับใบหน้าแล้วก็ อาร์ เอ เอฟ มาให้ด้วยเดี๋ยวไงจะพาไปลองอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวพาไปลองด้านหน้ามีโหมดให้เราปรับเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับในรุ่นนี้เท่าที่ได้ลองลองแล้วก็การปรับโหมดกล้องก็สามารถมาเลือกตรงมุมขวาได้ตรงบริเวณมุมขวาเนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับเราใช้กล้อง Sony อยู่เลยมีโหมดที่มี speed shutter มี manual มี เอ็ม อาร์ อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เซียนกล้อง Sony เหมือนกันนะก็ต้องขออภัยแต่เอาง่ายๆคือเราสามารถมาปรับพวกการ เอ เอฟ การปรับ ไอ เอส โอ การปรับพวกไฟล์ JPEG ไฟล์ RAW หรือว่า RAW J อะไรเงี้ยนะครับสามารถปรับได้ white balance มีให้เราเลือกปรับเยอะมากๆมีการปรับ เอ เอฟ การปรับโฟกัสนู่นนี่นั่นโอ้โหรอบนี้บอกเลยว่าซอฟต์แวร์กล้องนี้มาเนี่ยใครที่ชอบถ่ายภาพเนี่ยโดนใจแน่นอนให้มาเยอะมากๆตอนที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราสามารถที่จะกด touch focus มันก็จะมีโฟกัสขึ้นแบบนี้ให้เราด้วยโอเคเลยนะสำหรับในรุ่นนี้มีการล็อกนงล็อกนี่คือถ้าจะให้ผมอธิบายอ่ะชั่วโมงหนึ่งก็ไม่จบเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดีกว่าว่าในรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง เอาละก็จบลงไปแล้วนะครับกับการ unbox คร่าวๆ Sony Xperia วัน Mark โฟร์ ครับ มือถือเรือธงรุ่นล่าสุดจากอารยธรรม Sony นั่นเอง เป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่าสำหรับเรือธงลำใหม่ลำนี้รุ่นนี้ราคาย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ห้าหมื่น มีทอน หนึ่งพัน บาท หรือว่า สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นแหละ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้แล้ว หรือว่าใครอยากจะไปลองจับก็สามารถที่จะไปหาลองจับได้ที่ Sony Store ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะจ๊ะ ถือว่าเป็นเรือธงที่น่าสนใจนะ ใครที่เป็นแฟนๆ Sony ไม่ควรพลาด เป็นตำนานที่ยังคงมีลมหายใจอยู่ แล้วก็ตัวเครื่องเท่าที่ลองเล่นก็ถือว่ามีความพรีเมียม แล้วก็มีกลิ่นอายเป็นตัวของตัวเอง ใครที่ไม่ชอบอะไรที่มันดูจำเจ หรือว่าเหมือนกับมือถือคล้ายๆอื่นอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อกันได้แล้ว หวังเป็นยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ใครใช่ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครนั่นเองครับยังไงคลิปนี้ผมแม็กต้องขอตัวลาไปก่อน หวังเป็นยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยเด้อ สวัสดีครับ จุ๊บๆ